สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมาพบกับ พี่เอกนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ ของอาจารย์ฟุตบอลสุดยอดอาจารย์สกล และยังไม่พอนะครับ เป็น ลูกศิษย์ยังแนะนำให้ลูกมาเรียนกับอาจารย์ด้วย ที่ไหนครับ ที่โรงเรียนหมอนทองวิทยา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เล่าเรื่องความสัมพันธ์และความทรงจำที่มีต่ออาจารย์สกลให้ฟังหน่อยครับ
ก็ เดิมทีผมเคยเป็นลูกศิษย์อาจารย์เล่นฟุตบอลอยู่ที่ราชวินิตบางแก้ว ก็น่าจะประมาณปี 44 ครับ ก็ตอนนั้นก็มีโอกาสได้ร่วมทีมกับอาจารย์ แล้วก็ ผมอยู่1 ปีเนาะแล้วก็ได้ แชมป์กองทัพอากาศประเภทกด้วยกันบอล11 คนบอลนักเรียนนะครับ แล้วก็ ห่างหายจาก เขาเรียกอะไรวงการฟุตบอลไปก็ไม่ได้เตะแล้ว แต่ว่าตอนนี้พอดีว่า เห็นทางอาจารย์นะครับเขามาโพสต์เรื่องของคัดเลือกประตู รุ่นพศ55 56อะไรเงี้ยก็จังหวะว่าพอดีลูกชายผมก็ชอบฟุตบอล แล้วก็เล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูพอดีก็เลยมาทดสอบ แล้วก็โชคดีอาจารย์ให้โอกาสได้มาเรียนที่นี่ครับ ประมาณนี้
ความทรงจำที่ได้รับการอบรมสั่งสอนจากอาจารย์สกลตอนนั้นมีอะไรบ้าง บุคลิกนิสัย การพูดการจา การสอนและการกำชับ หรือว่าทำให้เราเกิดมีวิสัยทัศน์ในการมองเกมฟุตบอลอย่างไร
คือถ้าเป็นอาจารย์สกลเลยเนี่ยคือด้วยความที่ว่าอาจารย์เป็นครูนะเขาก็จะสอนเรา ฟุตบอลเนี่ยคือมีการสอนมีการฝึกอันนี้ปกติแล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันมากกว่าคือเรื่องของการ ทำความเข้าใจกับกีฬาฟุตบอล หรือแม้กระทั่งนำสิ่งที่แกสอนไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ อย่างเช่นเหมือนว่าการที่เป็นนักกีฬาที่ดีมันก็ต้องมีความอดทนมีวินัย แล้วก็มีเป้าหมายชัดเจนมีความมุ่งมั่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็สำคัญที่สุดคืออาจารย์จะชอบสอนว่าเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง หมายความว่าทุกวันเนี่ยเวลาเขามอบหมายให้เราซ้อมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะอู้จะหลบอะไรก็ได้หมด แต่ถ้าเมื่อไหร่เราซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วเราก็ จะไม่ทำมัน อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์เขาก็จะเน้นพวกเรา เพราะว่าแกจะย้ำตลอดว่าเราไม่ใช่โรงเรียนใหญ่ เราไม่ใช่ทีมที่มีตัวซูเปอร์สตาร์ในทีมเยอะๆ แต่เรามีเพื่อนที่จะช่วยกันเล่น ทุกคนก็จะได้รับการสอนเหมือนกัน ประมาณนี้ที่อาจารย์เน้นๆนะครับ
มีเหตุการณ์อะไรประทับใจบ้างครับ เห็นว่าตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ยังมี FC ของอาจารย์สกลเป็นเพื่อนที่เป็นทีมนักฟุตบอลตั้งเด็กๆตอนนั้น เมื่ออาจารย์ไปไหนก็ยังติดตามเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือต้องบอกว่าตอนนี้ พวกรุ่นเดียวกันกับผมอะครับ เราก็ แยกย้ายกันไปทำงานแล้ว เราก็มีกลุ่มของเราเองในกลุ่มของเราในบางแก้วที่เป็นศิษย์เก่า คือเราก็คุยกันในกลุ่มเนี่ยทุกๆ ครั้งที่อาจารย์สกลมีกิจกรรมอะไรหรือ ทำอะไรก็แล้ว แต่เราก็จะพยายามเข้ามา support อาจารย์เท่าที่เราทำได้ เพราะว่าเราแค่มองว่าคืออาจารย์ไม่ใช่เป็นแค่โค้ชเป็นครูพวกเราอะทำให้เรามีวิชาความรู้ได้ทุกวันนี้มันเลยทำให้เราต่อเนื่องกันมาจนปัจจุบัน มันก็จะคล้ายๆผมคือถ้าใครมีลูกมีหลานที่เตะฟุตบอลรักการเล่นฟุตบอลแล้วอยากที่จะก้าวหน้าในอาชีพฟุตบอลเนี่ยก็ถ้าอาจารย์มีโอกาสเปิดออกมาเราก็จะส่งมาที่นี่กัน มาให้อาจารย์ได้ทดสอบได้ดู มันเกินคำว่าโค้ชกับลูกศิษย์ไปไกลพอสมควร <laughs> เขาแกให้โอกาสเราในหลาย ๆ เรื่องในการทำประมาณเนี้ยครับ ที่เขาบอกครับ
ที่บอกว่าลงมาเล่นเองเลยไม่ใช่แค่สอนบนกระดานนะการวางหมากวางเกมอย่างนี้นะไม่ใช่
อ่า คือเบื้องต้นน่ะเวลาเอาตอนผมสมัยอยู่เนี่ย เวลาอาจารย์สกลจะโค้ชเราหรือว่าสอนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะไม่ใช่ลักษณะว่า ชี้นิ้วสั่งแล้วก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรสั่งอย่างเดียวอ่ะเขาจะลงมาทำแล้วก็จะคุยกับเราเรื่องของความเข้าใจ แต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันอย่างเช่น บางคนพูดนิดหน่อยรู้เรื่อง บางคนอาจจะต้องพูดเยอะหน่อย หรือต้องใช้วิธีการเป็นแบบไหน คืออาจารย์เขาจะมีเซนส์ในเรื่องของการเข้าใจว่าเด็กคนนี้ต้องคุยแบบนี้แล้วเข้าใจเคลียร์แล้วก็สามารถลงไปเล่นได้ มันก็จะกลายเป็นว่าถ้าทุกคนเห็นภาพเวลาอาจารย์สกลพักครึ่งนะครับ จะไม่มีการวางหมากอะไร แต่จะเป็นลักษณะการเข้าไปคุยว่าเราจะต้องทำอะไร วันนี้เราจะต้องเล่นเพื่ออะไร เป็นลักษณะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะจิตวิทยานิดหน่อยให้เราได้คิด อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสไตล์อาจารย์
ซึ่งเอกลักษณ์หนึ่งของทีมงานที่ชอบกีฬาคือหรือพละศึกษานะก็คือการแต่งชุด
ครับ
สติ๊กมากแค่ไหน
โอ้ตอนผมเรียนนี่อาจารย์ระเบียบเป๊ะมากครับ คือแม้กระทั่ง ทรงผมหรือแม้กระทั่งเสื้อในกางเกงอ่ะไม่ว่าเราจะอยู่ในบริบทไหน จะเป็นชุดลำลองชุดอยู่ที่หอปกติ หรือชุดนักเรียน อย่างวันนี้ที่เห็นที่หมอนทองที่เวลาพักครึ่งแล้วน้องไปเดินกลางสนามแล้วเดินออกมาเป็นแถวเนี่ย ภาพนี้มันเป็นภาพที่เราทำกันมาตั้งแต่แรก ซึ่ง อาจารย์เขาผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์เคยเป็นทหารหรือเปล่าแต่ว่ามันออกมาดูดีแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงเพื่อมันฝึกเราครับ น้ำเวลาเราไปต่อแถวได้มาเราก็จะส่งต่อกัน จะไม่ได้แบบว่าวิ่งกรูกันเข้าไปเพื่อจะแย่งน้ำกันดื่ม ไม่มี เราจะหยิบให้กันประมาณนั้น แกสอนเรา
เลิกพักครึ่งไม่ใช่ถอดเสื้อร้อยชาย
ไม่มี ถ้าสังเกตอ่ะ ผมมองว่าหมอนทองจะต่าง ตอนผมอยู่แล้วนี้ก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน คือแกจะใส่เรื่องของวินัย แกจะชอบบอกว่าวันนี้เล่นฟุตบอล มันก็เล่นฟุตบอลแหละ แต่ว่าเราต้องมีวินัยในเรื่องของภาพเขาจะชอบบอกว่าคนดูมาดูเราอ่ะ มันไม่ได้ดูแค่ฟุตบอลเนาะ มันดูหลาย ๆ เรื่องที่เป็นนักฟุตบอล แกก็จะโอเค แล้วก็ถามว่าตอนนั้นดื้อไหมมันก็ดื้อๆแหละ แต่พอมาดูตอนนี้มันก็คือเรื่องจริง เป็นสิ่งที่แปลกดีครับ <laughs> ใช่
กลับพกมาที่ปัจจุบัน ได้ยินข่าวคราวการฝึกสอน ความเป็นอยู่ การกินกันอยู่ และก็ระเบียบวินัยสั่งที่อาจารย์สอนโดยเฉพาะเรื่องข้าวปลาอาหารที่เราทิ้งค้างไว้ เป็นยังไงบ้างครับมีข้าวบูดด้วยเหรอ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เอาผมพูดในฐานะผู้ปกครองแล้วกันนะเพราะลูกผมก็เรียนที่นี่ คือต้องบอกว่า เด็กๆที่เนี่ยค่อนข้างที่จะ คือต้องบอกว่าไม่ใช่ค่อนข้างเราเด็กเราทุกคนเรารักอาจารย์รักโค้ชอะ ในวันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องแบบประมาณว่าซื้อข้าวกันไป แล้วก็ไปแข่งฟุตบอลกันนะครับ แล้วก็ ข้าวเนี่ยมันซื้อตั้งแต่วันแล้วด้วยความที่ว่าอาจารย์เป็นคนขับรถเองครับ เด็กๆอาจารย์โค้ชอีกท่านก็ไม่กล้าทานกันพอถึงว่าเราแข่งบอลเสร็จกลับมาเราก็อยากที่จะทานข้าวกันอันนี้ก็เป็นการประชุมกันครับผู้ปกครองด้วยกัน ปรากฏว่าข้าวบูด แล้วพออาจารย์สื่อสารมามันสะเทือนใจพวกเราตรงที่ว่าวันนี้อาจารย์เต็มที่กับเด็กๆกับโรงเรียนกับทุกคนแต่ไก่แค่เรื่องของ support ตรงนี้ทำไม เราทำให้ดีไม่ได้ ก็เลยตั้งแต่นั้นเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่า กลุ่มผู้ปกครองด้วยกันช่วยกันสื่อสารออกไปอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่พี่ๆเริ่มมาเห็นแล้วว่าโรงเรียนเล็กๆที่มีครูต้องตั้งใจทำจริงๆเนี่ย ผมว่ามันน่าจะได้รับโอกาสอื่นๆให้เด็กอยู่ได้ประมาณนี้ไม่ต้องบอกว่าดีเนาะแต่ว่าให้มันแบบอยู่ได้ในสิ่งที่ควรเป็นประมาณนั้น
นึกออกไหมว่าเมื่อตอน 24 ปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์มีรถกระบะคันนั้นหรือยัง
รถ6ล้อผมเคยนั่งแล้วครับกับอาจารย์เราเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่แรกแล้ว เราเมื่อก่อนเราเรียกคำว่ารถขนหมู เราไม่ได้เรียกรถหกล้อเรียกรถขนหมูไม่ได้รถขายฝันเลยรถไปล่าฝันหรืออะไรไม่แต่เราเรียกรถขนหมูเด็กล่าวันนี้เราจะสนุกกัน อย่างยกตัวอย่างเราต้องมาแข่งบอลที่คลองหกเราก็จะนั่งจากสมุทรปราการรถขนหมูเราเนี่ยอาจารย์ก็จะขับกระจกแอร์ก็ไม่มีแล้วเราก็มาด้วยกัน สนุกครับในรถเราไม่ได้รู้สึกว่าเราด้อยกว่าใครแต่เราแค่รู้สึกว่าเราไปด้วยกันในทีม อบอุ่น แล้วภาพวันนั้นกับวันนี้รถมันก็ยังเป็นลักษณะแบบเดิมอยู่เลยที่อาจารย์ใช้แต่เมื่อก่อนผมมีเคยนั่งรถกระบะอาจารย์ที่เป็นสตาร์ด้าเก่าๆก็มี แบบแข่งใกล้ๆอะครับ แกก็จะพานั่งรถท้ายกระบะกันไปกับเด็กๆสนุกๆอะไรเงี้ย ก็มี
อย่างนี้พอจะเท้าความได้ไหมว่า 20 กว่าปีเอา 25 ปีแล้วกัน ที่อาจารย์ปลูกปั่น สอนมานี่นะครับมีลูกศิษย์ลูกหา ที่เป็นสมาชิกที่ไปเรียนกับอาจารย์ตามโรงเรียนต่างๆนะครับที่ผ่านมาเนี่ยครับ กี่ร้อยกี่พันคนแล้วเนี่ย
โอ้ เฉพาะรุ่นผมตอนนั้นที่อยู่เนี่ย หอพักผมมี80คน รุ่นผมตั้งแต่คือตอนนั้นมันจะมีรุ่น15 16 17 18มีทั้งหมด4รุ่นรวมแล้ว80คนอยู่ในบ้านพักหลังเดียวกันอันนั้นเฉพาะในรุ่นผมที่อยู่ แล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกก็น่าจะเยอะอยู่ครับผมว่าลูกศิษย์อาจารย์ ถ้าพูดเป็นสโมสรประเทศไทยผมว่ามีหมดเลยอะแทบจะทุกสโมสรอะเมื่อก่อนมันจะเป็น ไทยลีกที่แยกเป็นพวกทีมสโมสรพวกอะไรนะพวกรัฐวิสาหกิจอะไรพวกนี้ก็จะมีกลุ่มแล้วก็โปรวิชั่นลีกพวกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็จะมีลูกศิษย์อาจารย์ผมว่าทั่วนะแทบจะทุกสโมสร
วกมาที่ ความรู้สึกของ ผู้ปกครองมั่ง
ครับ
เมื่อเห็นลูกหลานเห็นผลงานและเห็น ผลงานทางผลงานของลูกหลานผลงานของอาจารย์ของเรา มีความรู้สึก ยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยผมภูมิใจแล้วกันคือภูมิใจในที่หมายความว่า จากวันนั้นตัวเราเองเคยอยู่แล้วเราก็มีโอกาสได้ชูถ้วยกับอาจารย์ซึ่งวันนั้นเกมที่เราได้แชมป์ปีนั้นอ่ะผมว่าคล้ายๆกับ story น้องๆหมอนทองตอนนี้ที่เข้าชิงเลยคือเราไปแข่งที่ไหนเราไม่เคยได้เปรียบใครเลยเราเป็นรองทุกทีมทุกครั้งตั้งแต่ยุคผมอยู่แล้ว แต่เราได้แชมป์เนี่ยในแต่ละเกมเรายากมากเราจะเหนื่อยกว่าคนอื่นเพราะว่าเราด้วยความที่ว่าเราไม่ได้มีคนที่เป็นดีกรีดีๆมาอยู่ในทีมเราก็จะช่วยกันเล่นอันนี้คือสิ่งที่ภูมิใจว่าวันนี้อาจารย์สร้างให้เรารู้สึกถึงบรรยากาศวันนั้นน่ะ กลับมาเห็นในปัจจุบันว่าเออว่ะวันนั้นเราชิงกันกับทีมใหญ่ๆแล้วเราได้แชมป์ภาพกลับกันนิดเดียวคือไม่ได้มีโซเชียลแล้วก็ ไม่ได้มีออกข่าวอะไรเยอะๆแต่เราก็เป็นภาพที่เราอมยิ้มกันในกลุ่ม วันดีคืนดีมีเพื่อนๆส่งรูปมาผมก็เอาไปให้อาจารย์ดูว่าอาจารย์ดูดิ ตอนนั้นอาจารย์ยังไม่อ้วนเท่านี้เลยอะไรเงี้ยคือแบบมันภูมิใจครับแล้วก็ผมมองอีกอย่างหนึ่งคือผมว่าเด็กๆที่เนี่ยโชคดี โชคดีในที่หมายความว่า ตัวอาจารย์สกลเองไปที่ไหนก็ได้แล้วผมมั่นใจว่ามีหลายๆสถาบันอยากได้อาจารย์ไปช่วย แต่อาจารย์มองไม่เหมือนกับคนอื่นคือเขามองว่าเขาเป็นคนที่ให้โอกาส ท่านแบบให้โอกาสเด็กๆแล้วท่านมองว่าวันนี้ถ้าพูดถึงกีฬาฟุตบอลหรือการที่จะเป็นนักกีฬาที่ดี มันมีนักกีฬาอีกเยอะมากที่ขาดโอกาสแล้วอาจารย์ก็เป็นหนึ่งคนที่มองเห็นว่า มัวแต่พูดแต่ไม่ลงไปทำนี่คือลงมาทำให้ดู ผมว่ามันเป็น role model ที่ดี ในเรื่องของการที่ว่าถ้าวันนี้ใครสักคนหนึ่งบอกว่าอยากจะทำเพื่อสังคมหรือว่าอยากจะทำอะไรที่มันแบบรากหญ้าจริงๆอ่ะอันนี้โมเดลถูกต้องเลยที่ผมคิดมีทั้งภูมิใจแล้วก็ดีใจกับเด็กๆครับผม
พูดไปผมก็ไม่เชื่อฟังอย่างไม่เชื่อมีหลักฐานไหมครับว่าอยู่ไหนอย่างไรครับพี่เอกนะครับกำลังเปิดเผยหลักฐานของตัวเองที่เก็บไว้มา24
โอเค
ปีแล้วครับว่านี่ฉันเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สกลจริงๆและก็มีภาพถ่ายของอาจารย์มีภาพถ่ายของทีมงานเพื่อนๆที่อยู่ในยุคนั้นเดี๋ยวสักครู่ให้พี่เอกอธิบายบรรยายให้ฟังหน่อยครับ
ครับก็ รูปนี้เนาะเราได้แชมป์กองทัพอากาศประเภทกอด้วยกันอันนี้ถ่ายที่สนามทูปะเตมีครับก็อาจารย์สกลจะอยู่ด้านหลังวันนั้นรู้สึกแมตช์ชิงเราชิงกับปทุมคงคาเราชนะเขา 2-1 นะครับก็อย่างที่บอกทุกแมตช์เราไม่ได้มีอะไรง่ายเนาะก็จะมี อาจารย์สกลจะอยู่ที่นี่ หนุ่มมากนะครับแต่หนวดจะเอกลักษณ์อยู่คนนี้
นี้นะครับ
ครับ
แล้วพี่เอกอยู่ไหนครับ
ผมนั่งอยู่ข้างหน้านี้
นี่ครับ
ตัวเล็กที่สุดในทีมครับก็นั่งอยู่ข้างหน้ากับอาจารย์ อันนี้ก็เป็นทีมงานของอาจารย์เขา ก็อันนี้ก็เป็นความภูมิใจของเราเรียกว่าวันนั้นที่เราได้แชมป์กับวันนี้ที่น้องๆได้มีโอกาสเข้าไปชิงอ่ะบรรยากาศมันคล้ายกันเพราะว่าเราไปเตะเราไม่เคยเป็นต่อใครเลย เป็นลูกไล่เขาตลอด แต่แค่ต้องวิ่งให้เยอะขึ้นเท่านั้นเองครับ
อันนี้พี่แบงค์วงแคทก็พูดถึงอาจารย์แล้วนะ
ครับ
เป็นรุ่นเดียวกันเปล่าเนี่ย
โอ้พี่แบงค์นั่นเป็นรุ่นพี่ครับก็เคยเห็นพี่เขาในที่โรงเรียนในหอแต่ก็ไม่ได้กล้าคุยเพราะว่าโอ้พี่เขาหล่อเนาะแล้วก็เป็นนักดนตรีด้วยตอนนั้นรู้สึกพี่เขาจะอยู่วงโยอะครับ แล้วก็เห็นพี่เขาหน้าตาหล่อๆพี่ๆวงแบดเขาเรียกนะมีพี่แฮกมีอะไรพวกเนี้ยทุกคนเลยเขาจะไปนั่งกันแถว
วงแคส
เขาเรียกอะไรบ้านพักนักกีฬาเป็นลักษณะแบบนี้ครับแต่ไม่กล้าเข้าไปคุยครับ <laughs> ประมาณนี้ก็ดีใจครับเห็นทุกคนให้เขาเรียกอะไรอ่ะ เริ่มมีคนเห็นถึง อะไรบางอย่างสื่อแสงสว่างบางอย่างที่เนี่ยผมว่าดีแล้วมันจะต่อยอดให้กับชุมชนอีกเยอะเลย ผมว่าอันเนี้ยแต่ที่บอกถ้ามีผู้ใหญ่คนไหนเขาอยากที่จะทำจริงๆผมอยากให้ลองลงมาทำจริงๆเหมือนที่อาจารย์สกลทำอ่ะผมว่ามันเหนื่อยมากแต่พอมามองแล้วมันคุ้ม จริงๆอันเนี้ยดีใจครับ <laughs> ครับ
ขอบคุณมากครับ วันนี้ครับห่างจากกรุงเทพมหานครเพียง1 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเดินทางมา1 ชั่วโมงจากกรุงเทพมหานครนะครับถึงแน่นอนครับโรงเรียนหมอนทองวิทยาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราครับสวัสดีครับบ๊ายบายปูนปูน ติดตามป๋าแหงมจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ Facebook ข่าวป๋าแหงมทุกวันและ YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน